ธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางพระผู้ปราบมารพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรปีที่ 3 วันอาทิตย์ที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2557 จากวัดบางปลาถึงโรงเรียนวัดตาก้อง ระยะทาง 21.8 กิโลเมตร เมื่อใจเป็นสุขในทุกสภาวการและทุกหนทุกแห่ง ย่างก้าวของพุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญในเส้นทางพระผู้ปราบมาร จึงเปี่ยมไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์และสูงส่ง ยังศรัทธาให้ผู้คนทั้งหลายในละแวกเส้นทางธุดงค์ และผู้คนจากต่างถิ่นฐานเบิกบานในการสร้างบุญใหญ่ด้วยการปฏิบัติบูชา และเป็นอีกครั้งที่เส้นทางธรรมยาตราได้รับความเมตตาจาก พระครูปิยธรรมพิมล เจ้าคณะตำบลบางปลาเจ้าอาวาสวัดบางปลาก้าวนำเป็นปฐมฤกษ์จากวัดบางปลา ก่อนที่พุทธบุตรผู้กล้าจะยาตราไปยังโรงเรียนวัดตาก้องในวันที่ 18 ของการเดินธุดงค์ในเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 3 สืบสานให้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางแห่งการประกาศเกียรติคุณพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และเป็นเส้นทางแห่งการกอบกู้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนา
ปลื้มปิติยินดีที่เห็นพระธุดงค์ธรรมชัย มาในวันนี้ รู้สึกว่า ประชาชน สาธุชนที่มาร่วมบุญกันมากมายในวันนี้ ก็ขอ ปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง นะครับ ที่เห็น พระธุดงค์มากัน มากมายเช่นนี้ นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกๆปี มีอย่างนี้ตลอดไป
มันก็ดีครับผมครอบครัวพี่น้องอะไรเขาก็ปลื้มใจฮะ ปลื้มใจจริงๆครับไม่ แบบจริงใจเลยครับผม ไม่ใช่ว่า ผมอยากให้มาทุกปีทุกปีเลยฮะ ผมก็ศรัทธาเรื่องศรัทธาผมก็ศรัทธาอยู่แล้วครับ นะ พี่ๆน้องๆอะไรลูกหลานอะไรก็ ดีใจครับอยากให้มาทุกปีทุกปีอะไรอย่างเงี้ยครับ พอดีใจนะเห็นพระเดินมาอย่างเงี้ยโอ้โหเราแบบปลื้มใจมากเลยครับ
การที่มีพระธุดงค์ธรรมชัยแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำให้ประชาชนทุกคนได้มีโอกาส ได้ร่วมบุญ แล้วก็ทำให้เห็นถึงพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยยิ่งใหญ่ แล้วก็ได้ทุกคนก็ได้มีโอกาสมา เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เพราะว่ามันไม่คือมีประเทศไทยเท่านั้นนะที่มีโอกาสแบบนี้ค่ะ ที่ประเทศอื่นๆเนี่ยคงไม่มีโอกาสเป็นพันๆรูปขนาดนี้ค่ะในการทำบุญครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะครั้งนี้เป็นบุญที่ใหญ่อะนะคะก็งานแบบนี้หาได้ยากๆแล้วก็เป็นโอกาสโชคดีของคนไทยค่ะที่ว่าเป็นช่วงเปิด หมายถึงเปิดพุทธศักราชใหม่แล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำบุญยิ่งใหญ่แบบนี้ค่ะ ก็ขอให้ มีแบบนี้มีบุญแบบนี้บุญบารมีแบบนี้ที่เพิ่มเติมในทุกๆปีค่ะ ทำให้คนไทยหรือว่าทุกคนทุกชาติศาสนานะที่นับถือพุทธศาสนานะคะได้มีโอกาสมาร่วมบุญแบบนี้ด้วยค่ะ
ตัวกับผมเองก็มีความศรัทธาเป็นอย่างยิ่งนะครับ เดินทางมาไกล 700 กว่ากิโล เพื่อที่จะมาอนุโมทนาบุญกับพระทั้ง 1,129 รูปในวันนี้นะครับ ก็ปลื้มมากๆครับ
กองพันเนื้อนาบุญได้ใช้ทุกอนุวินาทีในเส้นทางธุดงค์ ฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะเพื่อย่ำเท้าก้าวเดินธุดงค์ในเส้นทางของพระผู้ปราบมารด้วยความบริสุทธิ์กายและใจ ให้ได้ชื่อว่าก้าวตามรอยเท้าของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารอย่างแท้จริง พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเคยทำอย่างไร กองพันเนื้อนาบุญก็ปฏิบัติแบบเดียวกัน เพื่อประกาศธรรมยาตราในเส้นทางที่มุ่งไปยังอนุสรณ์สถานแห่งสุดท้าย สถานที่ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ปักหลักเผยแผ่วิชาธรรมกาย และการปราบมารที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ ยกระดับจิตใจของนักเรียน ให้ได้เห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนา ได้เห็นคุณค่าของการที่เราได้สืบทอดยุทธศาสนา โดยการที่เรา ทุกคนได้มาต้อนรับพระธุดงค์ในวันนี้ เราให้เขาได้เห็นด้วยตาเขาเอง แล้วเขาจะยกระดับจิตใจของเขาเองขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ คุณครูทุกโรงเรียนนะครับ ที่ยังไม่ได้พาน้องมาให้พามาเถอะครับ พาให้เขาได้เห็นในสิ่งที่ดี พาให้เขามีความสุขที่ได้เห็นและได้การต้อนรับพระธุดงค์ทุกๆ ครั้งครับ ผมเป็นคนจังหวัดนครปฐมก็มีความสุขมากๆที่ เราเป็นส่วนหนึ่งที่มีโอกาสได้ต้อนรับพระธุดงค์ตลอด
เป็นงานที่สำคัญมากเป็นการสืบสาน พุทธศาสนาของประเทศไทยให้ดำรงอยู่ต่อๆไปนะครับ คือเด็กได้มาเห็น ของจริงครับว่า กิจกรรมหรือการสืบสานพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า ดำรงถึงทุกวันนี้เป็นยังไงนะครับ และจะเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกได้ว่าการนำความดี ไม่ใช่เรื่องแค่อ่านในหนังสือ แต่ต้องลงมือปฏิบัติจริงๆ
วันนี้ดิฉันและเพื่อนๆ ได้มาโปรยดอกดาวรวยต้อนรับพระธุดงค์ค่ะ ก็มีความปลื้มใจและประทับใจมากค่ะ ที่ได้มาทำบุญในวันนี้ค่ะทำให้เราเลื่อมใสศรัทธาพระพุทธศาสนามากขึ้นนะเห็นพระธุดงค์ต่างๆแบบเดินธุดงค์กันเยอะดีอะค่ะ มีพระที่แบบสนใจพระพุทธศาสนาเยอะอะค่ะ ก็ทำให้คิดว่าอยากทำตัวให้เป็นคนดีของพระพุทธศาสนาค่ะ อยากทำตัวให้เป็นเด็กดีของสังคมค่ะ ตามรอยพระพุทธศาสนาตามรอยพระพุทธเจ้าอะค่ะ
จ้าปลาบปลื้มใจแบบว่าบุญมาถึงบ้านแล้ว เราก็ต้องออกมาต้อนรับ จะได้เสริมบุญบารมีของตัวเองด้วย ป้าก็สนับสนุนนะป้าก็จะออกมาทุกปีนะปีนี้ป้าก็ปีที่แล้วป้าก็ออกมา ป้าก็นั่งตรงเนี้ย เหมือนกับท่านมาให้แสงสว่างเราอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่าสบายใจแบบว่าปลาบปลื้มใจ
ปลื้มใจ <chuckles> ปลื้มใจมากๆเลยที่พระธุดงค์ที่มาเดินทางนี้ เพราะว่า ฉันก็ไม่เคยเห็นเคยเจอเพิ่งจะเจอนี่แหละ ปลื้มใจ ปลื้มใจมากดีใจมากมาก ขอให้ท่านเจริญเจริญ ให้ประเทศไทยให้เจริญเจริญรุ่งเรืองเรื่อยไปเถิดจะให้ จะขอให้มีความสุขขอให้พระธุดงค์มาทุกปีทุกปีเลย
คือมีความดีใจมากคือแบบ นานทีปีครั้งหนึ่งถึงจะมีพระธุดงค์เดินผ่านตรงหน้าบริษัทผม คือก็ต้องพาลูกๆมาปีละครั้งครับ มีความภูมิใจมากเลยที่มาร่วมบุญครั้งนี้ กับหลวงพ่อสดอ่ะ เพราะว่าหลวงพ่อสดผมก็นับถืออยู่แล้ว ก็มีสิ่งที่ดีๆเกิดในชีวิตผม ขึ้นได้เยอะครับ คือกับครอบครัวผมมีความเจริญก้าวหน้าค้าขายทำงานทำการก็มีความรุ่งเรืองเกิดขึ้นมา ปีนี้ก็เลยพาครอบครัวที่กรุงเทพ มารับบุญที่นี่ด้วยครับ ดีครับดีมากๆเลยครับ เพราะว่าเราจะได้สืบสานศาสนาพุทธของเราไปให้อีกยาวไกลครับ ให้เด็กรุ่นลูกรุ่นหลานได้รับรู้สิ่งที่ว่าผู้ใหญ่วันนี้จะได้สั่งสอนเด็กลูกๆหลานๆเราวันข้างหน้าด้วย ให้แบบว่าเลื่อมใสศรัทธาศาสนาพุทธให้มากๆครับ วันนี้ผมก็ปิดร้านค้ามาครับ ปิดร้านค้าขายที่กรุงเทพมา แล้วที่บริษัทผมก็หยุดงาน ผมก็พาครอบครัวมา รับบุญที่นี่ครับ คือถือว่าเป็นความโชคดีของครอบครัวผมนะครับ คิดว่ามีบุญมากครับ คือแบบ มันไงก็ปลื้มใจมากๆ คือแบบไม่ นานทีปีละครั้งก็ยังดีครับ ขอให้ได้เจอพระธุดงค์มาแบบว่าเอาบุญมาฝากหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ ครับ ดีใจจนพูดไม่ถูก
ทุกชุมชนที่ดอกดาวรวยปูลาดไปถึง ดึงใจผู้คนในถิ่นนั้นและจากต่างถิ่น ให้มาหลอมรวมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อรอคอยต้อนรับพระธุดงค์กองพันเนื้อนาบุญ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา จากที่ได้ต้อนรับมาแล้วในปีที่ผ่านมา จึงเฝ้ารอเวลาจากวันเป็นเดือนจนครบปี รอที่จะได้รับโอกาสบุญเช่นนี้อีกครั้ง เพราะหนึ่งปีมีเพียงช่วงเวลานี้ช่วงเวลาเดียวเท่านั้น ที่ชาวพุทธจะได้เข้ามาแสวงบุญในเส้นทางพระผู้ปราบมารได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน
มีพระธุดงค์มาผ่านมาทางหมู่บ้านนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสอันดียิ่งครับ <coughs> ของชาวตำบลดอนตูมของเรานี้ก็นับว่าเป็นบุญกุศลมากเลยครับตอนนี้ชาวตำบลดอนตูมก็มากันหนาตาครับก็ปีละครั้งนี้ก็ <coughs> นับว่าเป็นบุญกุศลอันสูงสุดแล้วครับ ที่ได้มีธุดงค์ธรรมชัยผ่านมาเส้นทางนี้แล้วประเทศไทยเนี่ยเป็นศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาหลักประจำชาติอยู่แล้วครับตอนนี้ มีโครงการนี้ขึ้นมาก็เป็นการสืบทอดศาสนาของเราให้ยั่งยืนตลอดไปนะครับ
เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้ก็คือไม่ได้มีได้เรื่อยๆ ก็คือนานๆทีมีทีก็คืออย่างนี้ก็คือ วันนี้ที่หนูเห็นหนูก็ปลาบปลื้มนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่จังหวัดหนูที่มากันนะวันนี้ คือมาจากหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคเหนือหรือว่าอะไรกันแล้วแต่ค่ะ ทุกคนยอมมาที่นี่ทั้งร้อนทั้งอะไรคือทุกคนก็ทนกันนะคะวันนี้มีเรียนด้วยแต่ก็คิดว่ายังไงก็คือสิ่งนี้มันเราไม่ได้มีบ่อยๆแต่เรื่องเรียนเงี้ยเราขยันนิดนึงทบทวนนิดนึงเดี๋ยวเราก็ตามทันค่ะ แต่เรื่องอย่างนี้คือมันไม่มีบ่อยๆอะค่ะ ก็อยากให้มีแบบนี้ต่อๆไป เพราะว่า ชาวพุทธทั้งหลายที่ศรัทธา หรือว่าหลายๆคนที่ได้รับรู้ได้รับข่าวก็คือเต็มใจที่จะมาแบบนี้ทุกท่านไม่เคยคิดว่าจะทุกข์หรือจะร้อนหรือว่าอากาศจะเป็นยังไงกันแล้วแต่ ก็คือหนูเชื่อว่าชาวพุทธชอบในแบบนี้จริง ๆ ค่ะ
เขาบอกว่ามาต้อนรับพระธุดงค์เป็นพันกว่าองค์วันนี้ จะได้บุญมากได้บุญเยอะก็ ให้ลูกๆหลานๆมาช่วยกันต้อนรับพระธุดงค์ในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจปลื้มใจ อย่างมากสุดซึ้งเลยวันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ธุดงค์นี้ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวของพระพุทธศาสนาของเราอะค่ะ ก็ได้มาต้อนรับท่านรู้สึก ปลื้มอกปลื้มใจอิ่มอกอิ่มใจมากเลยในวันนี้มีทุกปีก็มาทุกปีค่ะ จะได้ คือมัน จิตใจเราจะได้สบายค่ะได้สบายอิ่มอกอิ่มใจได้รับบุญเต็มๆเลยค่ะ
ธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 3 สร้างการมีส่วนร่วมครั้งสำคัญเพื่อสร้างศีลธรรมให้แก่บุคคลทุกวัย ภาพการทำความดีที่ทุกคนมาพร้อมเพรียงกันประนมมือและเปล่งเสียงสาธุการด้วยความเลื่อมใส จะประทับภายในใจ น้อมนำใจชาวนครปฐมให้รอคอยช่วงเวลามหาปิติที่จะมาถึงในช่วงเวลานี้ของทุกปีให้มาถึงในเร็ววัน และเมื่อถึงเวลาที่กองพันเนื้อนาบุญญาตราผ่านมา ผู้คนทั้งหลายจึงชักชวนกันวางภารกิจการงานไว้เบื้องหลัง เพื่อมาต้อนรับพระธุดงค์ที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าด้วยความปลาบปลื้มปีติยินดี
พอเห็นภาพอย่างนี้ก็มีความรู้สึกดีใจนะครับที่ อย่างน้อยเนี่ยพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยก็ยังมี ผู้ที่จะ สืบทอด นะครับแล้วก็จะมีผู้ที่จะเป็นอุปถากกับศาสนาคงจะต่อเนื่องกันไปจน ยาวนานนะครับโครงการในลักษณะของการธุดงค์อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยจะได้เป็นเรื่องเครื่องน้อมนำจิตใจให้สาธุชนญาติโยมที่เป็น นับถือในพระพุทธศาสนาเนี่ยได้ชื่นใจกันนะครับก็ ทราบว่าจัดมา3 ปีแล้วนะครับปีนี้เป็นปีที่3นะครับ ก็ขอชื่นชมท่านด้วยแหละนะครับ
เมื่อปีที่แล้วดิฉันก็มาร่วมนะคะ ก็ดีใจมากมีความสุขมากค่ะ ก็ทำอะไรก็รุ่งเรืองและร่ำรวยทุกอย่างนะคะ ได้มาร่วมแล้วก็อยากจะมาร่วมอีกนะคะ เพราะเมื่อปีที่แล้ว มาร่วมโรย ปีนี้ก็พอรู้ก็ต้อง มีงานที่ไหนก็จะเสียสละมาที่นี่ค่ะ เพราะดิฉันก็งานเยอะมากค่ะ ก็ ถ้ามีอีกก็ยินดีนะคะ ก็ต้อนรับและจะช่วยเหลือ อีกค่ะ
ปลื้มน้ำตาแทบไหลเลยพูดคำสาธุออกไปอ่ะ แบบได้ยิน ดังอ่ะ ชอบอ่ะประทับใจมากเลยมองดูแล้วมันสวยงามด้วยอ่ะ ชอบตรงที่มีดอกดาวรวยมาโรย แบบพระเดินเป็นแถวผู้คนก็ชอบนะเนี่ยคนมารอกันตั้งแต่เช้าแล้วนะเนี่ยบางคนเห็นมาปูเสื้อนอนรอกันเลยอ่ะ มากันแบบตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะ ก็ยังชอบเลย
ปลื้มใจแล้วก็ดีใจ ขนลุก <laughs> เพราะว่าดีใจอะเพราะมีปีกายนะที่มานะก็หยุดงานเลยก็มาเนี่ย ดีใจมาก ก็เมื่อถ้าเราทำความดีแล้วก็แบบก็ดีอะ ต้องบอกอย่างเงี้ยนะ แบบเกิดมาชาติหนึ่งได้เห็นอย่างเงี้ยปลื้มใจเพราะว่า อยู่มาจนจะแก่แล้วมันเพิ่งจะเห็นเนี่ย ต้องบอกไม่ถูกอะ ก็แต่ก็บอกว่าท่านแบบคิดได้ดีมากนะดีมากทำให้ประชาชนแบบ คงจะเจ้าจำไปอีกนานอะจนวันตาย <laughs> บอกว่าดีใจอะ
ศรัทธาที่มีอยู่แล้วงอกงามในหัวใจ นับเนื่องจากนาทีที่ได้เห็นเทวรถอัญเชิญรูปเหมือนทองคำพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร และได้เห็นพุทธบุตรผู้กล้าก้าวอย่างทรนงองอาจ ในอิริยาบถสงบเสงี่ยมสง่างาม เป็นแถวเป็นแนวสุดสายตา โดยการก้าวนำของพระครูสาราภิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดตาก้องที่ท่านได้ให้ความเมตตากองพันเนื้อนาบุญ ด้วยการก้าวเป็นกำลังใจก้าวสู่หลักชัยที่โรงเรียนวัดตาก้อง สร้างการเห็นอันประเสริฐที่ยังความปลาบปลื้มปีติใจให้บังเกิดขึ้น และได้หลอมรวมใจพุทธบริษัททั้งหลายให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัย สร้างความรักหวงแหนในพระศาสนา และปรารถนาจะจรรโลงรักษาให้คงอยู่ตลอดไป
อาตมาภาพก็เห็นดีด้วยการที่เดินอย่างนี้ เขาเรียกว่า นำพระธุดงค์พันพระรูปมาทำความดีกัน อาตมาก็ขอเล่าให้ฟังจากนิดหนึ่งว่า คนเราเกิดมาเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างหนึ่งดี สองชั่ว ดีกับชั่วสองอย่างเนี่ยมันจะต้องติดตามคนไปตลอด จะยากจนร่ำรวยเงินทองมีแสนล้านพันล้านหรือมี1 บาท ไม่พ้นความดีกับความชั่วนี่ไปได้ ความดีเนี่ย ทำง่าย แต่คนเราไม่ค่อยชอบทำ ทำง่ายแต่คนไม่ค่อยชอบทำ ความชั่วเนี่ย ทำยาก แต่คนชอบทำ บางครั้งขนาดทำชั่วจะต้องไปแอบแอบทำก็ยังจะทำเลย เพราะฉะนั้นความดีที่ทำง่ายๆเหมือนกับพระธุดงค์ธรรมชัยที่ทำในคราวครั้งนี้ ไม่ต้องแอบไม่ต้องซ่อนเดินสง่าผ่าเผยตามถนนมีญาติโยมสาธุชนเยอะแยะ มาต้อนรับ โรยด้วยดอกดาวรวย อย่างมากมาย ก็เขาก็ชื่นอกชื่นใจ ขออำนวยอวยพร ให้คณะผู้จัดทำก็มี อาจารย์ธรรมชโยคือเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเนี่ย ขอให้ดำเนินไปเรื่อยๆทุกปี จะผ่านเส้นไหนเส้นไหนก็ได้แต่ขอให้ทำทุกปี เพื่อจะได้มาช่วยกันดึงจิตใจของคน ที่ไม่ค่อยเข้าถึงธรรมให้เข้าถึงธรรม ไม่ค่อยเข้าถึงวัด ก็ให้เข้าถึงวัด ก็จะเป็นผลดีต่อพระพุทธศาสนา
ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจนะครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับ การธุดงค์อันยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับ ด้วยแรงศรัทธาของมหาชน ผมเห็นประชาชนมาร่วมพิธี มีผู้ใจบุญมาร่วมทำพิธีกรรมมากมายเนี่ยประชาชนที่มาในครั้งนี้เนี่ย เราจะเห็นว่ามาจากทุกสารทิศ มากมายมหาศาลมาเตรียมการกันตั้งหลายวันแล้วนะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีตัวอย่างที่ดีว่าแรงศรัทธาของพระพุทธศาสนาเราเนี่ย มั่นคง สิ่งกิจกรรมทั้งหมดที่ได้เห็นอย่างเนี้ยมันเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะดึงใจประชาชนให้มา เข้าใกล้พระพุทธศาสนามากขึ้นครับ ทำให้ประชาชน ที่ได้พบเห็นเนี่ย เพิ่มความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเรามากขึ้นครับ
คือในส่วนตัวมีความศรัทธาอยู่แล้วอย่างมากในการธุดงค์ครั้งแรกนะครับ แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สองก็ยิ่งเห็นแล้วยิ่งเกิดความศรัทธามากขึ้น แล้ว เชื่อว่าถ้ามีโอกาสก็คงจะมีครั้งที่สามได้มีโอกาส มาธุดงค์ที่นี่นะครับ ก็ถือว่า ตั้งใจแล้วก็ไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับได้ด้วยทีมงานด้วยสมาชิกหรือว่าผู้นำประชาชนชาวตำบลตะก้องทุกคนนะครับ มีความศรัทธาในพระธุดงค์ชุดนี้มากนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ขอ เชิญชวนพี่น้องชาวตำบลตะก้องทุกท่านเลยนะครับ ออกมาร่วมกันทำบุญทำกุศลที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่หาโอกาสง่ายๆอย่างนี้นะครับ หายากมากนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านเลย
ปลาบปลื้มและดีใจมากค่ะ ที่ ได้ต้อนรับพระธุดงค์ดิฉันได้ไปบอกกับชาวบ้านว่าวันนี้จะมีพระธุดงค์มาแล้วนะ พอไปบอกแล้วชาวบ้านรู้สึกดีใจรีบกุลีกุจอมากันก็เนี่ยได้เตรียมดอกดาวรวยกันเพื่อที่จะมาโปรย ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจ ดีใจมากเลย
ดีใจมากที่ได้เห็นหลวงปู่ ดีใจมากแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอเห็นขนาดนี้ เห็นแล้วขนลุก <laughs> ดีใจมากเลยค่ะ ถ้ามีมาอีกก็จะชวนทั้งครอบครัวและเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆที่เป็นทั้งลูกน้องลูกพี่ เป็นหัวหน้างานหรืออะไรอยากจะให้มาด้วยจ้ะ
เห็นพระธุดงค์เดินมาเยอะมากค่ะ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาค่ะ รู้สึกปลาบปลื้มปิติมากค่ะ ไหว้ไปก็น้ำตาไหลไปอะค่ะ
ภาคภูมิใจ ในโอกาสที่ได้ล้างเท้าครับ ได้เช็ดเท้า ครับ ได้ทำบุญได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
ความยิ่งใหญ่ของกองทัพธรรมในถิ่นพุทธภูมิ เกิดจากการที่พุทธบริษัททั้งหลาย มาหลอมรวมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อประกาศการกอบกู้และฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในเส้นทางพระผู้ปราบมาร เส้นทางนี้มีรอยเท้าของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ประทับอยู่ ให้พุทธบุตรกองพันเนื้อนาบุญได้ก้าวตามรอยเท้าของท่านในทุกหนทุกแห่ง เพื่อเชื่อมแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ อนุสรณ์สถานทั้ง6แห่งให้เชื่อมถึงกัน เป็นเส้นทางหนึ่งเดียวในประวัติศาสตร์ที่จะถูกเรียกขานตราบนานเท่านานว่า เส้นทางนี้ คือเส้นทางพระผู้ปราบมาร